สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูรำไพอีกครั้งหนึ่ง ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องบุคคลสำคัญของท้องถิ่น ดังที่นักเรียนได้เห็นในภาพนะคะ มีบุคคลสำคัญอยู่ 3 ท่านนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ จากภาพบุคคลสำคัญที่นักเรียนได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ผังสาระการเรียนรู้ของเราในวันนี้ ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติการทำงาน ความสำเร็จของบุคคลสำคัญทั้ง 3 ท่าน ดังต่อไปนี้นะคะ ท่านที่ 1 คือ นายประยงรณรงค์ค่ะ ท่านที่ 2 แพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญค่ะ ท่านที่ 3 นายวิบูลย์เข็มเฉลิมค่ะ สำหรับตัวชี้วัดที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ยกตัวอย่างบุคคลซึ่งมีผลงานที่เป็นประโยชน์แก่ชุมชนและท้องถิ่นของตนค่ะ ได้เวลากันแล้วนะคะที่เราจะไปติดตามประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญทั้ง 3 ท่าน พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ นายประยงรณรงค์เกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2480 เป็นคนอำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเกิดในครอบครัวเกษตรกรที่มีฐานะยากจน หลังจากจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ก็ได้ออกมาช่วยพ่อแม่ทำงานหลายอย่าง เช่น รับจ้างตัดไม้ ดูแลช้างลากไม้ รับจ้างล่องแพซุงตามลำน้ำตาปี ทำแร่ดีบุก และในปีพุทธศักราช 2547 ท่านได้รับรางวัลแม็กไซไซ สาขาพัฒนาชุมชนจากมูลนิธิรามอน แม็กไซไซ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เรามารู้จักผลงานสำคัญของนายประยงรณรงค์กันนะคะ นายประยงรณรงค์มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของยางพารา ท่านเห็นว่าเกษตรกรที่ทำอาชีพยางพาราประสบปัญหาเกี่ยวกับการทำยางพารามาตลอด ท่านจึงได้ร่วมมือกับชาวบ้านไม้เรียง เพื่อแก้ไขปัญหายางพารา ซึ่งมีการพัฒนาอาชีพการทำยางพารา มีโรงงานแปรรูปยางขนาดเล็กของชุมชน ทำให้ชุมชนไม้เรียง เป็นชุมชนต้นแบบของการพัฒนายางพาราไทย ชุมชนนี้ได้ขยายตัวเป็นเครือข่ายยางพาราไม้เรียง และต่อมาได้กลายเป็นเครือข่ายยางพาราจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูผลงานสำคัญที่นายประยงรณรงค์ได้คิดค้นขึ้นนะคะ ข้อ 1 เป็นผู้นำในการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ชาวบ้านสามารถพึ่งพาตนเอง ในการแก้ปัญหาการประกอบอาชีพ รวมทั้งการร่วมมือกัน เพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชนค่ะ ข้อ 2 ริเริ่มจัดทำแผนแม่บทยางพาราไทย ซึ่งต่อมารัฐบาลได้นำไปใช้เป็นแนวทางสำหรับการพัฒนายางพาราของไทยค่ะ ข้อ 3 ริเริ่มจัดทำแผนแม่บทชุมชน ซึ่งรัฐบาลก็ได้นำไปใช้เป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในชนบทค่ะ ข้อ 4 สร้างเครือข่ายธุรกิจชุมชนในภาคใต้ค่ะ ข้อ 5 ริเริ่มจัดทำโครงการเกษตรแบบผสมผสาน และข้อ 6 ริเริ่มจัดทำวิสาหกิจชุมชนเพื่อการพึ่งพาตนเองค่ะ แพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญ แพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญ เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2495 จังหวัดปราจีนบุรี ท่านเป็นแพทย์แผนปัจจุบันที่ได้นำพืชสมุนไพรมาใช้ร่วมกับการรักษาโรคแผนปัจจุบัน และผลักดันให้ยกฐานะสถาบันการแพทย์แผนไทย ขึ้นเป็นกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ส่งผลให้สมุนไพรไทยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป และท่านยังได้รับเลือกให้เป็นแพทย์ดีเด่นในโรงพยาบาลประจำอำเภอ ประจำปี 2527 แพทย์ชนบทดีเด่น ประจำปี 2529 และแพทย์สตรีที่มีผลงานดีเด่นทางด้านสังคมชนบท ประจำปี 2529 ค่ะ มารู้จักกับผลงานสำคัญของแพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญกันนะคะ ข้อ 1 รวบรวมตำราแผนโบราณและนำมาแปล เพื่อเผยแพร่ความรู้และนำไปใช้ในการรักษาโรคค่ะ ข้อ 2 รวบรวมตำราประมวลทฤษฎีการแพทย์แผนไทยเล่ม 1 ค่ะ ข้อ 3 จัดทำโปรแกรมสุขภาพสำเร็จรูป การใช้คอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์สุขภาพ ด้วยทฤษฎีการแพทย์แผนไทย ในพุทธศักราช 2537 ค่ะ ข้อ 4 รวบรวมท่าบริหารกายแบบไทยในท่าฤาษีดัดตนค่ะ ข้อ 5 ส่งเสริมการใช้สมุนไพรในสถานบริการสาธารณสุขของรัฐค่ะ ประวัติบุคคลสำคัญคนสุดท้ายในวันนี้นะคะ คือนายวิบูลย์เข็มเฉลิมค่ะ นายวิบูลย์เข็มเฉลิมเกิดวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2479 ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้รับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อพุทธศักราช 2512 ในช่วงแรกได้ประกอบอาชีพทำการเกษตรแบบธุรกิจ และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากการเกษตรแบบธุรกิจเป็นระบบที่ใช้เงินเป็นหลักในการลงทุน ทำให้การทำธุรกิจในระยะต่อมาประสบปัญหาขาดทุน มีหนี้สินมากมาย จึงต้องขายที่ดินเพื่อใช้หนี้ คงเหลือที่ดินจำนวนเล็กน้อยที่ใช้ทำมาหากินเพื่อการเลี้ยงชีพ จากปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ท่านเปลี่ยนวิธีคิดในการทำการเกษตรใหม่ทั้งหมด โดยเปลี่ยนจากการเกษตรแบบธุรกิจที่ผลิตเพื่อขายมาเป็นการผลิตเพื่อเลี้ยงชีพในครอบครัว และได้เริ่มทดลองทำการเกษตรแผนใหม่ ด้วยการปลูกพืชหลายชนิดตามธรรมชาติ ได้ศึกษาค้นคว้าทดลองอยู่เป็นเวลานาน จึงประสบความสำเร็จ ต่อมาได้กลายเป็นต้นแบบความคิดของการทำวนเกษตร ซึ่งเป็นการจัดการพื้นที่ให้เหมาะสมตามสภาพของพื้นที่ โดยไม่ต้องพึ่งพาแรงงานผู้อื่น ผลงานที่ท่านได้รับรางวัล ท่านได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งเอเชียประจำปี 2535 และปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ปี 2552 ค่ะ เรามาดูองค์ประกอบของวนเกษตรกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 สวนวนเกษตร ในสวนจะมีทั้งพืชที่เป็นอาหารและสมุนไพร หลากหลายชนิด และเปิดโอกาสให้นักเรียนและคนทั่วไปเข้ามาศึกษา องค์การสหประชาชาติว่าด้วยอาหารและยา FAO ได้ทำการสำรวจพันไม้ในสวนวนเกษตร พบว่ามีพันไม้มากกว่า 500 ชนิด ข้อ 2 ลานค้าริมทางชุมชน เป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของเกษตรกรรายย่อยในบริเวณนั้น เช่น การค้าขาย การแปรรูป และการปลูกผักปลอดสารพิษ 3. ค่ายเยาวชน ใช้สวนวนเกษตรเป็นสื่อในการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต เช่น ต้นไม้ นก เพื่อให้เยาวชนได้เห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมค่ะ เรามาสรุปจุดเด่นของบุคคลสำคัญทั้ง 3 ท่านนะคะ นายประยงรณรงค์ เป็นผู้นำในการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญ เป็นแพทย์สตรีผู้มีผลงานดีเด่นด้านการแพทย์แผนไทยจากการใช้สมุนไพร นายวิบูลย์เข็มเฉลิม เป็นผู้นำการพัฒนาเกษตรแผนใหม่ หรือวนเกษตร โดยเน้นการพึ่งพาตนเอง จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องบุคคลสำคัญของท้องถิ่น ก่อนจากกันในวันนี้เด็กๆอย่าลืมภาระงานที่ครูได้มอบหมายให้ในวันนี้นะคะทำให้เสร็จเรียบร้อยทุกคนนะคะ เราจะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้ากับวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะสำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ